ปลาทองท่องนิยาย
บทที่สิบ ฝนยังคงตกต่อเนื่องโดยไม่มีท่าทีว่าจะหยุดจนใกล้จะได้เวลาจัดเตรียมอาหารกลางวันเผยจืออี้ที่มาเล่นกระทารกน้อยอยู่ที่บ้านของอาจารย์หลี่ไม่ได้หวังให้เขาจัดเตรียมอาหารเพิ่มให้นางด้วยหลังกล่าวอำลาเพียงสั้นๆหญิงสาวก็เดินไปในทิศทางที่ทอดไปสู่สถานศึกษานางคิดได้ว่าจะพาพวกเตาโตกลับไปส่งที่บ้านก่อนแล้วก็ให้เขากลับมาเรียนหนังสืออีกครั้งแต่ตอนนั้นเองบ่าวของบ้านสกุลเคอร์คนหนึ่งก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาด้วยน้ำเสียงตื่นๆแม่นางเผยเกิดเรื่องใหญ่แล้วท่านรีบไปช่วยคนหนูของข้าด้วยเถิดชักช้าจะไม่ทันการ เผยจืออี้ไม่เข้าใจ ช่วยคนหนูของเจ้าคนหนูของเจ้าเป็นอะไรไป แม่นางเผยคุณหนูตกลงไปในแม่น้ำขอท่านรีบไปช่วยนางด้วยเถิด คนรับใช้บ้านสกุลเคอร์ ตะโกนด้วยน้ำเสียงแตกตื่นลนลานตกลงไปในแม่น้ำทำอย่างไรถึงได้ตกลงไปในแม่น้ำได้เล่า พอคุณหนูออกจากสถานศึกษาก็แย่งเอาบังเหียนม้าของข้าขับรถม้าออกไปอย่างมีโทสะแต่คุณหนูไม่เคยขับรถม้ามาก่อนม้าจะมีอาการพยศวิ่งเตลิดแต่ตอนที่ข้าตามไปถึงนั้นคุณหนูกับรถม้าก็ล่วงลงไปในแม่น้ำแล้วข้าจึงได้รีบวิ่งมาขอความช่วยเหลือ บ่าวของพระสกุลเคอร์พูดรวดเดียวยังไม่ได้พักหายใจ รถม้าตกอยู่ที่ใดช่วยคนเป็นเรื่องใหญ่เผยจืออี้จึงรีบซักถามต่อทันที ที่คุ้งน้ำใหญ่ขอรับ แย่แล้วสิเผยจืออี้อุทานตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนเช้ามีฝนตกตลอดกระแสน้ำช่วงตอนบนน่าจะเชี่ยวมากถ้าหากไม่ได้ไปช่วยเคอโยจินขึ้นมารอจนกระแสน้ำซัดมาถึงก็ไม่ทันการแล้วต้องรีบพาคนไปช่วยนางก่อน แม่นางเผยท่านรีบไปช่วยคนหนูของข้าด้วยเถิด บริวารของพระสกุลเคอมีท่าทีลนลานแม่นางเผยท่านคือความหวังเดียวของเรา ขอท่านได้โปรดไปช่วยคนหนูด้วยเถิด ข้าจะไปเรียกคนมาก่อนเผยเจออี้ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปในสถานศึกษาแม่นางเผยข้าวิ่งเร็วกว่าข้าจะไปตามคนที่ร่างกายแข็งแรงมาจากหลายๆคนแต่ขอให้ท่านไปอยู่เป็นเพื่อนคุณหนูก่อนเถิดขอร้องละ ได้ได้ข้ารู้แล้วเจ้ารีบไปตามคนมาข้าจะไปอยู่เป็นเพื่อนเคอโยจินเองเผยเจออี้รีบถกกระโปรงขึ้นวิ่งไปตามที่บ่าวของพระสกุลเคอบอกอย่างไม่ติดใจสงสัยอะไรแต่ผู้ใดจะรู้ว่าบ่าวรับใช้คนนั้นกลับยืนมองตามเงาร่างของเผยจืออี้ที่วิ่งฝ่าฝนไปอยู่ที่เก่าด้วยสายตาเย็นชา มุมปากขยับยกขึ้นอย่างมีเทศนัยตามคนอย่างนั้นหรือข้าได้รับคำสั่งจากคุณหนูให้มาหลอกเจ้าไปสั่งสอนต่างหากผู้ใดให้เจ้าทำให้คุณหนูขายหน้าต่อหน้าคุณชายหวงกันเล่าถ้าขืนข้าตามคนไปจริงแผนของคุณหนูไม่สำเร็จข้าก็งี่เง่าสุดประมาณแล้ว พอเดินพ้นสถานศึกษาไปได้เขาก็ล้วงหยิบทองสองก้อนที่คุณหนูตกรางวัลให้เอามาเดาะเล่นผิวปากอย่างสบายใจขณะเดินทางไปที่ตนซ่อนรถม้าเอาไว้ เผยจืออี้แยกไม่ออกว่าสิ่งที่หยดลงมาจากใบหน้าคือเม็ดฝนหรือเหงื่อของตนกันแน่แต่การช่วยชีวิตของคนก็เป็นเรื่องเร่งด่วนทว่าหลังจากที่นางเร่งฝีเท้าสุดชีวิตวิ่งมาตรงจุดที่บ้านสกุลเคอชีบอกกลับไม่เห็นวี่แววของเคอโยจินและรถม้าที่ร่วงตกลงไปเลย หรือว่าถูกน้ำพัดไปแล้วหญิงสาวรีบก้าวเข้าไปตะโกนร้องให้ที่ริมน้ำด้วยความรู้สึกร้อนใจ เคอโยจินเคอโยจินเจ้าได้ยินข้าหรือไม่ เคอโยจินที่ซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้าไม่ห่างออกไปนักสยะยิ้มเย็นตามองเผยจืออี้ที่เที่ยวตามหานางไม่กระพริบเผยจืออี้ทั้งทางที่เจ้าก็รู้ดีว่าข้าพึงใจคุณชายหวงแต่ก็ยังจงใจทำให้ข้าเสียหน้าต่อหน้าเขาทำให้ข้าโดนเขาไล่ออกจากสถานศึกษาความแค้นนี้ไม่ชำระไม่ได้แล้วถ้าหากวันนี้ข้าไม่สั่งสอนเจ้า ก็อย่ามาเรียกข้าว่าเคอโยจินเลย เคอโยจินเห็นหญิงสาวขยับเข้าใกล้ริมน้ำมากขึ้นทุกขณะเพียงก้าวพลาดไปแค่ก้าวเดียวเท่านั้นก็อาจร่วงตกลงไปในน้ำได้นางจึงไม่รอช้าดึงชายกระโปรงขึ้นและผลักเผยจืออี้ ให้ร่วงตุ่มลงไปในน้ำเสียงสายฝนกับเสียงน้ำที่สาดสาดทำให้เผยจืออี้มิค่อยได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆของเคอโยจินนักแต่พอรู้สึกถึงความผิดปกตินางก็หันหน้ากลับไปมองแต่ก็ไม่ทันแล้วเห็นร่างอ้วนกลมของเคอโยจินวิ่งเข้ามาประชิดจนนางตั้งรับเอาไว้ไม่ทันเคอโยจินใช้ทั้งสองมือผลักเผยจืออี้เต็มแรงทำให้หญิงสาวพังงะตกลงไปในน้ำทันทีเผยจืออี้กรีดร้องเสียงแหลมออกมาด้วยความตกใจร่างบางร่วงลงน้ำดังตูมผิวน้ำกระจายเป็นสายพริบตาเดียวนางก็ถูกกระแสน้ำซัดห่างออกจากฝั่งไปไกลต้องใช้เรี่ยวแรงไปมากกว่าใช้ตนเองขึ้นมาหายใจเหนือผิวน้ำได้โชคยังดีตรงนี้ยังมีก้อนหินใหญ่พอให้นางมีหลักยืนได้มั่น เผยจืออี้ตวาดใส่โคโยจินด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดเคอโยจินเจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือไร เคอโยจินยืนอยู่บนฝั่งสองมือเท้าเอวมองดูภาพเบื้องหน้าอย่างกระหยิ่มยิ้มย่องแล้วก็หัวเราะอย่างสะใจ เผยจืออี้เอ่ยเผยจืออี้วันนี้แหละข้าจะสั่งสอนให้เจ้าได้รู้ว่าการที่เจ้ากล้ามาแย่งคุณชายหวงของข้าต้องมีจุดจบอยู่ใต้ก้นแม่น้ำแบบนี้ เห็นสีหน้าของเคอโยจินที่เครียดแค้นจนอยากฉีกกระชากนางให้เป็นชิ้นๆเผยจืออี้ที่กำลังตกที่นั่งลำบากอยู่ก็รู้สึกปลงสังเวชอีกฝ่ายขึ้นมาทันทีนางอยากตวาดใส่หน้าเคอโยจินเหลือเกินว่าทางที่ดีเจ้าจงกลับไปส่องกระจกดูหน้าตนเองก่อนว่ารูปร่างเป็นกระปุกแบบนี้ยังต้องให้สตรีอื่นมาแย่งชิงบุรุษกับตนเองด้วยหรือลำพังแค่เห็นเขาก็เผ่นไปไกลแล้ว แต่นี่ไม่ใช่เวลาที่มาปะทะฝีปากกันเพราะกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากขึ้นทุกขณะจนนางแทบทรงตัวไม่อยู่เผยจืออี้ต้องเอื้อมมือออกไปจับเถาวัลย์ที่ยื่นออกมาจากริมฝั่งถึงพอจะฝืนยืนให้มันได้ ท่าทางเจ้าจะเยือนไม่ไหวแล้วจะให้ข้าช่วยดึงขึ้นมาหรือไม่เล่า เห็นเผยเจออี้แช่อยู่ในน้ำสภาพอเนจอนาถเคยอยู่จินก็ยินดียิ่งนักสองมือเท้าเอวแหงนหน้าขึ้นหัวเราะท่าน ลูกอนุเอ้ยช่างไม่รู้จักดูน้ำหน้าตนเองเสียบ้าง ตัวเจ้าก็เป็นเหมือนแม่อย่างเจ้านั่นแหละดีแต่ยั่วยวนบุรุษคุณชายห่วงเป็นของข้าผู้ใดก็อย่าหมายแม้แต่มองเขา ช่วยดึงถือ คิดอยากจะจับหัวข้ากดลงน้ำหรือไม่ว่าเผยจืออี้ไม่ใช่ว่าเคยโยจินจะมีน้ำใจจึงยกมือขึ้นลูบน้ำออกจากหน้าก่อนยึดจับรากไม้ค่อยๆฉุดลากตนเองขึ้นมา เจ้าไม่ต้องเกรงใจถ้าอยากให้ข้าช่วยดึงก็แค่บอกมาก็พอแล้ว เคยอยู่จินสร้างทำไปเหมือนจะยื่นมือมาแต่ก็หดมือกลับไปแค่บอกว่าช่วยด้วยช่วยข้าด้วยแค่นี้ข้าก็จะลากเจ้าขึ้นมา เผยจืออี้กรอกตาด้วยความหน่ายใจเคยอยู่จินจะช่วยนางนะหรือขอชาติหน้าเถิดหรือต่อให้นางได้เกิดใหม่อีกจริงๆก็จะขอถีบหญิงผู้นี้ลงน้ำก่อนที่เคยอยู่จินจะถีบนางลงน้ำให้ได้ เผยจืออี้นึกสังเวชหญิงอย่างเคยโยจินอยู่ในใจก่อนหันมาทุ่มเทสมาธิคิดว่าจะช่วยเหลือตนเองให้พ้นจากกระแสน้ำหลากนี้ได้อย่างไรแทนในตอนนี้เองที่ต้นน้ำก็มีเสียงน้ำคลื่นดังแว่วๆพร้อมกับกระแสน้ำที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นคลื่นลูกใหญ่ซัดสาดจนน้ำใสๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้นและมีท่อนไม้ลอยตามน้ำมาเผยจืออี้แอบตกใจว่าแย่แล้วนี่แสดงว่าน้ำจากทะเลสาบทางตอนเหนือไหลบ่าลงมาแล้วแน่ๆน้ำจึงได้พัดแรงขนาดนี้และอีกไม่นานที่นี่ก็คงจมลงถ้าหากนางยังไม่ขึ้นฝั่งไปอีกก็คงต้องถูกพัดไปเหมือนขอนไม้นี้และอาจถูกซัดไปจนไม่อาจขึ้นมาหายใจได้อีกเลยหญิงสาวออกแรงปาดหยดน้ำที่อยู่บนหน้าทิ้งและเหนี่ยวลากไม้ในมือเพื่อปีนขึ้นอีกฝั่งอย่างยากลำบากทว่ากระแสน้ำทางตอนบนนั้นทั้งแรงและเร็วบวกกับมีท่อนไม้และก้อนหินเล็กๆถูกน้ำซัดมาด้วยทำให้ตัวของเผยจืออี้ที่แช่อยู่ในน้ำสูงระดับอกถูกแรงน้ำซัดใส่จนร่างกายเจ็บปวดยิ่งนัก แต่เห็นเผยจืออี้มีท่าทีทุลักทุเลหน้าซีดขาวเช่นนี้เคยอยู่จินก็ยิ้มได้อย่างเบิกบานใจยิ่งเผยจืออี้ไม่ร้องขอให้นางช่วยเคยอยู่จินก็ยิ่งชอบใจลูกอนุชั้นต่ำอย่างเผยจืออี้ไม่ต่างจากบ่าวไพร่ชั้นเลวที่สมควรตายจากไปอย่างเงียบๆเหมือนอย่างที่มารดาของนางว่าเอาไว้ ครั้งนี้เคยอยู่จินตั้งใจจะสั่งสอนอีกฝ่ายให้หนักเพื่อให้เผยจืออี้ได้รู้สำนึกว่าหากคิดแย่งบุรุษกับนางเขาจะเป็นอย่างไร และอะไรที่เรียกว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำก็แค่ลูกอนุที่โดนเตะออกจากบ้านก็เท่านั้นแต่กลับมากล้ากำแหงใส่นางต่อให้พ่ออีกฝ่ายเป็นแม่ทัพใหญ่แล้วอย่างไรแม่ทัพใหญ่ผู้นั้นก็อยู่ต้องไกลไหนเลยจะมาออกหน้าเกี้ยวกราดแทนลูกอนุไร้ค่าผู้นี้ได้เล่า แต่พอเห็นอีกฝ่ายทำท่าจะขึ้นมาบนฝั่งได้เคยโยจินก็ฉวยเอาท่อนไม้ขนาดใหญ่เท่าลำแขนฟาดลงตรงหน้าเผยจืออี้เพื่อไม่ให้หญิงสาวขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จนางยังสั่งสอนลูกอนุผู้นี้ไม่สาแก่ใจเรื่องอะไรจะยอมให้อีกฝ่ายขึ้นมาได้ง่ายๆให้อยู่ในน้ำนั่นไปนั่นแหละดี เคยอยู่จินอาละวาดราวกับสัตว์ร้าย พอเผยเจออี้ก้าวมาข้างหน้าได้ก้าวหนึ่งนางก็ออกแรงให้อีกฝ่ายถอยหลังกลับไป พอหลายครั้งเข้าเผยเจออี้ก็เริ่มหมดแรง ตกลงไปในน้ำอีกครั้งสำลักน้ำไปหลายอึก เผยเจออี้ทนทั้งที่เหลือจะทน พอเก่งว่าร่างอันใหญ่โตของเคอโยจิน จะชะโงกออกมามากเกินไป จนไม่ทันระวังตกลงมาในน้ำด้วยอีกคน จึงยอมให้อีกฝ่ายกลั่นแกล้งได้ตามใจ หญิงสาวพยายามทำดี รู้จักระยะห่างเอาไว้ ไม่ได้อาละวาดเป็นแม่เสือร้าย และมองอีกฝ่ายเป็นแค่แมวเหมียวแยกเขี้ยวก็เท่านั้น แต่มันก็น่าให้หญิงผู้นี้ได้ริมรสชาติของการตกน้ำด้วยสักครั้ง เผยจืออี้ตัดสินใจใช้แผนจิตวิทยากับอีกฝ่าย พอเคยโยจินฟาดท่อนไม้ลงมาขวางนางอีก นางก็คว้าท่อนไม้นั้นเอาไว้ แล้วก็ชากสุดแรง จนเคยโยจินที่มีร่างกายอวบอ้วนไม่ทันตั้งหลัก หล่นตุมลงน้ำจนน้ำแตกกระจาย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย เคยโยจินกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ขณะผุบผุบโผล่อยู่ในน้ำ เผยจืออี้เพียงมองดูอีกฝ่ายอย่างเย็นชา นางคว้าจับต้นหญ้าสูงที่ขึ้นอยู่บนตลิ่ง พร้อมเหยียบก้อนหินปีนขึ้นสู่ฝั่ง ก่อนหันกลับไปมองเคยโยจิน ที่ส่งเสียงหวีดร้องขอความช่วยเหลือ ด้วยประกายตาลุกวาวเพราะโทสะ นางปัดเลยผมเปียกชื้น ที่ปกหน้าปกตาขึ้น ยืนกอดอกมองดูเคยโยจินที่ร้องไห้ขอความช่วยเหลือไม่หยุด ก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา อยากให้ข้าช่วยหรือไม่เล่า อีกด้านหนึ่งอาจารย์ลี ยกน้ำแกงไก่น้ำมันงาหม้อหนึ่ง มาให้พวกนักเรียนที่สถานศึกษา ตั้งใจว่าจะมาช่วยดูแลพวกนักเรียนสักหน่อย แต่คิดไม่ถึงว่าจะเห็นห่วงฝูที่กำลังสอนหนังสือ และเตาโตกับป่าเจียวก็กำลังเรียนอยู่ด้วย อาจารย์หลี่ย่นหัวคิ้ว แล้ววางน้ำแกงไก่น้ำมันงาลง ตามองหางหัวฟูที่ยังสงสัย ห่วงฝูจี้วางตำราในมือลง หันไปมองท่านอาจารย์หลี่ที่กำลังมองเขาด้วยแววตาไม่เข้าใจเช่นกัน ท่านอาจารย์หลี่มีปัญหาอะไรหรือ อาจารย์หวง ข้านึกว่าท่านกับเตาโตและป่าเจียว ไปช่วยแม่นางเคอแล้ว ก็เลยปรึกษากับภรรยาว่า มาช่วยดูแลพวกนักเรียนให้ก่อน ช่วยแม่นางเคอแม่นางเคอเป็นอะไรไปหรือ ห่วงฝูจี้ชักรู้สึกแปลกๆ เตาโตและป่าเจียวที่นั่งอยู่หลังห้องได้ยินแล้ว ก็รู้สึกผิดหูจึงรีบเข้ามาถาม ป่าเจียวถามด้วยน้ำเสียงร้อนใจ ท่านอาจารย์หลี่ ท่านว่าอะไรเหตุใดพวกข้าจึงไม่รู้เรื่อง อาจารย์หลี่ตกใจ หรือบ่าวของบ้านสกุลเคอไม่ได้มาขอความช่วยเหลือจากพวกท่าน ท่านอาจารย์หลี่ คุณหนูของข้ามีใช่กำลังเล่นอยู่กับลูกของท่านที่บ้านหรอกหรือ เตาโตถามยังตกใจ อาจารย์หลี่สั่นศีรษะ แม่นางเผย ออกมาเมื่อตอนประมาณยามซื่อแล้ว อาจารย์หลี่ ตกลงนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ท่านรีบเล่ามาเร็ว ห่วงฝูจี้รู้ได้ทันทีว่าเรื่องนี้ต้องมีนอกมีในอะไรบางอย่าง จึงรีบคว้ามืออาจารย์หลี่มาถามอย่างร้อนใจ ตอนที่แม่นางเผยออกไปจากเรือนด้านใน ได้พบกับบ่าวของบ้านสกุลเคอร์ บอกว่าคุณหนูของเขาตกน้ำ ขอให้แม่นางเผย ช่วยไปปลอบใจแม่นางเคอก่อน ส่วนตัวเขาจะมาหาหนุ่มแทงที่สถานศึกษาไปช่วยด้วยบังเอิญว่าตอนนั้นข้ามีเรื่องต้องเดินออกมาก็เลยได้ยินที่พวกเขาคุยกัน อาจารย์หลี่รีบเล่าเรื่องทุกคนฟังอย่างสั้นกระชับ ในตอนนี้เองพวกแม่ครัวจากห้องครัวก็ยกถังข้าวเข้ามาในสถานศึกษาพอดี พอได้ยินที่พวกเขาคุยกันก็เผลอสอดปากขึ้นอย่างไม่ได้ตั้งใจ ข้าเพิ่งเห็นบ่าวของบ้านสกุลเคอร์กำลังเล่นลูกเต๋าอยู่กับผู้อื่นที่ศาลาข้างศาลเจ้าแม่กวนอิมอยู่เลย ทันทีที่ได้ยินแม่ครัวพูด หัวใจของห่วงฟูจี้ก็ทิ้งดิ่งลงในทันที ดูท่าว่านี่จะเป็นแผนการบางอย่าง เทาโต เจ้ารีบไปเอารถมาที่ข้างวัดเดี๋ยวนี้ สั่งเสร็จชายหนุ่มก็ดึงชายเสื้อขึ้น ตรงไปที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมแห่งนั้น และก็เป็นอย่างที่แม่ครัวว่าเอาไว้ บ่าวของบ้านสกุลเคอร์ผู้นั้นกำลังเล่นลูกเต๋าอยู่กับพวกคนแก่ๆอย่างสนุกสนาน อีกทั้งในปากยังคาบกุนเชียงย่างอันหนึ่ง เขียวหนุบหนับอย่างสุขสำราญอีกด้วย หวงฟูจี้ขวาตัวเข้ามาฉกเปรี้ยงโดยไม่บอกไม่กล่าว ทำให้คนรับใช้ที่กำลังคาบกุนเชียงอยู่ ถึงกับกุนเชียงกระเด็น ปากเบี้ยวไปในทันที เจ้าหลอกแม่นางเผยไปที่ไหน หวงฟูจี้ตวัดก้าว บอกมา เจ้าหลอกคุณหนูของข้าไปที่ไหน หากไม่ยอมพูดความจริง ข้าจะกระทืบให้ตาย ป่าเจียวฉวยเอาท่อนไม้ที่วางอยู่ด้านหนึ่ง มาฟาดใส่เจ้าคนรับใช้ใจคดนั่น โอ๊ย อย่าตีข้าอย่าตีข้า คุณหนูให้ข้าหลอกแม่นางเผย ไปที่แม่น้ำใหญ่นั่น บอกว่าจะสั่งสอนนาง บ่าวบ้านสกุลเคอร์ทนถูกกระทืบไม่ไหวจึงยอมสารภาพ พอคนเฒ่าคนแก่หลายคนได้ยินต่างก็ร้องด่ากันออกมาให้แซด ไร้คุณธรรมเหลือเกิน เหตุใดจะมีนิสัยร้ายกาจเช่นนี้ ลูกสาวบ้านนี้ต่อไปจะมีผู้ใดกล้าแต่งนางอีก จริงด้วยจริงด้วย จังหวะนั้นเองก็มีชายสวมชุดหญ้าคนหนึ่ง เดินเข้ามาหลบฝนในศาลา พอได้ยินเรื่องที่พวกเขาพูดกันก็รีบบอกว่า ที่พวกท่านพูดเป็นความจริงหรือ ถ้าหากแม่นางเผยที่นั่นจริงๆ แย่แน่ พอน้ำจากทะเลสาบทางตอนเหนือเพิ่งไหลบ่า ตอนนี้น้ำในแม่น้ำกำลังเชี่ยวมาก โดยเฉพาะแถวคูน้ำนั่น น้ำท่วมจะมิดฝั่งอยู่แล้ว หวงฝูจี้แตกตื่น รีบลากตัวชายคนนั้นมาถาม ที่ท่านพูดมาเป็นความจริงหรือ จริงเสียยิ่งกว่าจริง เรื่องนี้เอามาล้อเล่นกันได้หรือ ช้าไม่ได้แล้วป่าเจี้ยว เจ้ารีบกลับไปเอาเชือกที่สถานศึกษา แล้วรีบตามพวกข้าไป ข้าจะล่วงหน้าไปดูก่อน ถ้าหากชักช้าเกรงว่าแม่นางเผย อาจจะมีอันตรายได้ ขอรับ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ป่าเจี้ยวเองก็ไม่กล้ารอช้า รีบกระโดดขึ้นรถม้าของพระสกุลเคอร์ทันที เขาตวัดสายบังเหียนบังคับม้ากลับไปเอาเครื่องมือช่วยคน ที่สถานศึกษาส่วนกับรถม้าของเตาโต ที่กำลังวิ่งมาพอดี หวงฝูจี้ไม่รอให้เตาโตหยุดรถม้าได้สนิท ก็กระโดดขึ้นรถม้าอย่างไม่กล้าเสียเวลา ผิวตัวขึ้นไปนั่งแล้วบอกให้เตาโตเร่งบังคับรถม้าไปที่คูน้ำอย่างรวดเร็ว เตาโตรีบไปให้เร็วที่สุด ข้าเป็นห่วงว่าถ้าหากไปช้าจะไม่ทันการ เขาสั่งเตาโตพลางไม่ลืมหยิบเอาพลุสัญญาณที่ใช้ติดต่อกับเหล่าองครักษ์ยามฉุกเฉินขึ้นมายิงไปบนอากาศ ตอนที่เตาโตบังคับม้าไปที่คูน้ำนั้น หลิงเอี้ยหลิงซานต่างก็มาถึงกันแล้ว พวกเขามาที่นี่กันได้อย่างไรก็ไม่ทราบ แต่เรื่องช่วยเหลือคุณหนูของตนสำคัญกว่า ดังนั้นเตาโตจึงไม่มีเวลาคิดให้วุ่นวาย ตอนที่พวกเขาทุกคนไปถึงที่ริมฝั่ง ภาพที่เห็นก็คือเผยจืออี้ เนื้อตัวเปียกโชกกำลังใช้แขนข้างหนึ่ง เกาะเกาะต้นไม้พร้อมเอนร่างเข้าไปนอกริมฝั่ง เพื่อยื่นมือที่มีท่อนไม้ลงไป ให้เคยโยจินจับ หญิงสาวพยายามออกแรงลากเคยโยจิน ที่ร้องไห้ไม่หยุดจนใบหน้าซีดขาวขึ้นมา ห่วงฝูจี้รีบไปดึงตัวหญิงสาวเอาไว้ ไม่ให้นางทำเรื่องเสี่ยงอันตรายอีก อีเอ๋อปล่อยมือ เจ้าเสี่ยงเกินไปแล้ว ทว่าทันทีที่คลายมือออก เคยโยจินก็ลื่นพรืดตกลงไปในน้ำ และชั่วพริบตาเดียวก็ถูกซัดห่างจากฝั่งไปไกลลิบ ช่วยด้วย กระแสน้ำที่เชี่ยวกรากมากขึ้นทุกขณะ ไม่ได้พัดพามาแค่เพียงดินทราย หากมีทั้งท่อนซุงก้อนหินใหญ่น้อยลอยตามมาด้วยจนสภาพของลำน้ำนั้นกลายเป็นสีโคลนไปหมด และเมื่อเงี่ยหูฟังให้จะพบว่านอกจากเสียงน้ำแล้ว ยังมีเสียงคลื่นโครมดังแทรกออกมาอย่างน่ากลัว ยิ่งทอดเวลาไปนานเท่าใด ก็ยิ่งน่ากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ดินถล่มขึ้นได้ เวลานี้พวกเขาไม่มีเวลาให้ขบคิดกันอีก ห่วงฝูจี้เลิกคิ้วขึ้นมองไปทางหลิงเอี้ยหลิงซาน เป็นสัญญาณด้วยสีหน้าเคร่งเครียด พวกเขาสองคนรับเอาเชือกในมือของป่าเจียว ที่รีบตามหลังมามัดหัวท้าย เข้ากับก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่ง ตามมองไปที่เคยโยจิน ที่ร้องด่าโทษฟ้าโทษดินอย่างบ้าคลั่งอยู่กลางลำน้ำ ก่อนขยับเชือกในมืออย่างรู้จังหวะทำเป็นบ่วงบาดหมุนคว้างอยู่ในอากาศหลายรอบ และใช้วิชาตัวเบาเหินร่างสะบัดเชือกออกมาที่กลางแม่น้ำที่ซัดสาดเป็นพายุคลั่งแห่งนี้ คนอื่นๆที่วิ่งตามมาช่วย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลิงอีกาหลิงซาน ใช้วิธีอะไร ได้คล้องเชือกไปที่ตัวของเคยโยจิน ที่ร้องกรีดกรีดแล้วก็เป็นบ้า สลับกับร้องไห้สะอึกสะอื้นได้สำเร็จ เผยจืออี้มองดูการแสดงบ่วงบาทราวกับคาวบอยในยุคปัจจุบัน แล้วก็เห็นลูกหนังกลมๆลูกหนึ่งลอยหวือขึ้นมาจากกระแสน้ำอันบ้าคลั่ง พร้อมกับเสียงกรีดร้องของเคยโยจิน ลูกหนังพุ่งตัวมาราวกับลูกธนู จนบ่าวของบ้านสกุลเคอรู้สึกเหมือนถูกยิงใส่กระทันหัน เขาล้มพับลงไปเหมือนขวดพินลุกไม่ขึ้นอีกเลย พอเห็นเคยโยจินโลดพ้นจากน้ำขึ้นมาได้ เผยจืออี้ก็ทรุดฮวบลงไปอย่างหมดแรง อยู่ในอ้อมแขนของหวงฟูจี้ แล้วกับลูกหนังถูกปล่อยลม อีเอ๋อเจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ หวงฟูจี้ถอนใจเฮือกใหญ่ออกมาอย่างโล่งอก ระหว่างทางที่รีบรุดมาถึงที่นี่ ไม่รู้ว่านางจะดีร้ายประการใดนั้น เป็นความรู้สึกที่น่าหวาดหวั่นและร้อนรน อย่างที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อน มันกลุ้มเสียจน ลุมเร้าเขาประหนึ่งปานเถาวัลย์ที่ผูกมัดหัวใจของเขาไว้อย่างแน่นหนาจนไม่อาจหายใจได้ จนกระทั่งเขาเห็นนางปลอดภัยไร้อันตรายแล้ว พันธนาการหัวใจอันน่าอึดอัดนั้นจึงได้คลายตัวลง และหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย กลับมาหายใจได้อย่างสะดวกอีกครั้ง จะไม่เป็นไรได้อย่างไร เกือบถูกเคยโยชินฆ่าตายแล้ว หญิงสาวพูดปนหอบ นางผลักข้าตกน้ำ แต่ดวงข้ายังแข็ง จะได้ปีนขึ้นฝั่งมาเองได้ หาไม่แล้ว คงถูกน้ำพัดไปไกลลิบ ที่นางเป็นตอนนี้ก็เพราะทำตนเองทั้งนั้นชายหนุ่มไม่ใส่ใจเรื่องที่บุรุษสตรีไม่อาจใกล้ชิดกันจัดแจงอุ้มนางวิ่งตรงมาที่รถม้าเวลานี้เผยจืออี้ไม่เหลือเรี่ยวแรงที่จะขัดขืนเขาแล้วจริงๆเมื่อมีคนอาสามาเป็นพาหนะได้เปล่าๆนางจึงไม่ปฏิเสธให้มากความทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังเล่นถอนตัวกลับกันความเป็นห่วงว่าจะเกิดแผ่นดินถล่มเคยอยู่จินกับนั่งร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่ที่พื้นโอ๊ยเจ็บเจ็บเหลือเกินเคยอยู่จินจอมเจ้าเล่ห์นั่งทับอยู่บนตัวบ่าวรับใช้ร้องโหยหวนขึ้นมาสุดเสียงโดยไม่สนใจว่าบริวารที่รับน้ำหนักตัวนางแทบจะถูกนางทับตายอย่างรมร่อ เคยอยู่จินพอได้แล้วเจ้าปลอดภัยแล้วยังจะร้องหาสวรรค์พิมานอะไรอีกเผยจืออี้ตวัดยังมีโทสะแต่ไร้กำลังเพราะต้องการให้อีกฝ่ายหุบปากเสียทีเคยอยู่จินยังแผดเสียงร้องโหยหวนขึ้นอีกหุบปากแก้วหูของเผยจืออี้จวนเจียนจะปลิแล้วเพราะเคยโยจินนางฉุนขาดจนต้องตวาดใส่ยังไม่รีบลุกขึ้นมาอีกพวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้ว แต่เคยโยจินกลับแผนเสียงกลับมาเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาตวาดข้า ห่วงฟูจี้มองดูกระแสน้ำที่ทวีความรุนแรงขึ้นถึงขนาดสามารถพัดไม้ท่อนใหญ่ที่ลอยตามน้ำมาได้ให้จมหายไปในดินเลนตามมาด้วยท่อนไม้ที่ถูกก้อนหินใหญ่ที่ลอยตามมากระแทกจนผิดรูปก็แอบร้องในใจว่าแย่แล้วรีบไปพวกเราต้องรีบไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้กระแสน้ำเชี่ยวขึ้นทุกทีถ้าขืนยังชักช้าอยู่อีกมีหวังได้ตายพร้อมเคยอยู่จินเป็นแน่ ชายหนุ่มตวาดเสียงสั่งทุกคนด้วยน้ำเสียงเยียบเย็นเผยจืออี้กวาดตามองดูกระแสน้ำที่พัดพาก้อนหินใหญ่ให้กระเด็นลอยไปไกลแล้วก็อุทานเคยโยจินเจ้ายังอยากมีชีวิตอยู่หรือไม่ถ้าอยากก็ลุกขึ้นมาผ่านไปพักใหญ่อีกฝ่ายก็ยังไม่ยอมขยับและพวกเขาก็ไม่มีเวลาให้คุณหนูใหญ่เจ้าน้ำตาเล่นบทโศกอยู่ที่นี่อีกเผยจืออี้จึงตวาดใส่หน้าเคยโยจินยังมีโทสะ เคยโยจินยังไม่ลุกขึ้นมาอีกอยากถูกฝังทั้งเป็นอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่ ข้าข้าเดินไม่ไหวนอกจากคุณชายห่วงจะอุ้มข้า เคยอยู่จินร้องไห้ใส่หน้านางลุกขึ้นไม่ไหวลุกขึ้นไม่ไหวแต่มีแรงตวาดใส่ข้าราวกับสิงโตเห่อตรงเนี้ยนะ เผยเจออี้นึกอยากปาเคนฝ่ามือให้อีกฝ่ายสักสองชาติแต่นี่ก็ไม่ใช่เวลาทำแบบนั้นเพราะนางอยากต้องแปลโทสะให้เป็นพลังเมื่อต่อสู้ต่อไป หากยังรักชีวิตอยู่ก็รีบลุกขึ้นมา ถ้าจะให้ข้าลุกก็ต้องให้คุณชายห่วงอุ้มข้า นี่มันเวลาใดกันแล้วเคยอยู่จินยังมาเล่นแง่หึงหวงอะไรอีกเผยจืออี้จึงรู้สึกพ่ายแพ้อีกฝ่ายจริงๆแต่ถึงหญิงสาวจะเรียกร้องอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับหวงฝูจี้ว่าจะยอมทำตามหรือไม่หวงฝูจี้ที่มีสีหน้าเย็นชาปลายตาไปมองหลิงอี้แวบหนึ่งหลิงอี้จึงก้าวยาวๆเข้าหาร่างอวบอันและใช้มือข้างเดียวลากตัวเคยโยจินโยนขึ้นไปบนรถม้าเหมือนโยนซากสัตว์อะไรสักอย่างอึดใจต่อมาเขาก็พลิกมือจับร่างอ้วนกลมของนางหยัดเข้าไปในรถม้าราวกับกำลังสะบัดโคลนเลนจนเผยจืออี้ได้แต่มองด้วยอาการอ้าปากตาค้างตอนแรกนางกะจะให้ป่าเจ้ากับบ่าวของบ้านสกุลเคอแบกเคอโยจินขึ้นมา แต่หลิงซานก็จับบ่าของพระสกุลเคอพาดบ่าข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างก็สะพายห่อผ้า ผิวร่างขึ้นมานั่งบนรถม้าอย่างมั่นคงแล้ว อากับกิริยาของคนรับใช้ทั้งสอง ของจี้ซานดูคล่องแคล่วว่องไว ดูอย่างไรก็ไม่เหมือนคนรับใช้ตามบ้านทั่วไปเลยสักนิด ตรงกันข้ามเขากลับมีวรยุทธ์สูงส่งราวกับองครักษ์ของราชสำนักก็ไม่ปาน หวงฝูจี้อุ้มเผยจืออี้ขึ้นไปที่ข้างรถม้า ตบไหล่นางเบาๆ ยังไม่รีบขึ้นรถม้าอีก มัวแต่ใจรอเดี๋ยวก็ไม่ทันพอดี ยามนั้นเผยจืออี้ที่ถูกกริยาคล่องแคล่วของหลิงเอี้ยหลิงซานทำเอาตาค้างไปถึงได้สติ นางก้มหน้าลงเพื่อสลัดความตื่นตะลึงทั้งหมดออกไปจากสมอง เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาสงสัยที่มาของผู้อื่น แต่ต้องรีบหนีเอาชีวิตรอดก่อน ว่าแล้วเผยจืออี้ก็ถกกระโปรงขึ้นนั่งบนรถม้าอย่างว่องไว เมื่อทุกคนขึ้นรถม้ากันหมดแล้ว กระแสน้ำที่เอ่อล้นขึ้นมาบนฝั่งพอดี หลิงอีสะบัดสายบางเหียนควบม้า ตีคู่ไปกับป่าเจออย่างเต็มที่ ทำเอาม้าที่อยู่ด้านหน้าวิ่งห่อราวกับสัตว์ร้าย วิ่งไล่ตามหลังมาติดๆ รถม้าวิ่งตะบึงเต็มกำลังไปตามถนน ที่เป็นดินเลนและเป็นหลุมเป็นบ่อ อย่างรวดเร็วอย่างไม่มีลังเล ด้วยเกรงว่าถ้าหากเผลอเหม่อมองไปแม้แต่เพียงนิดเดียว พวกเขาทั้งหมดบนรถม้า ก็จะถูกกระแสน้ำเชี่ยวกรากกลืนกินไปก็เป็นได้ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ